ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมก็พามาชมรถหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับสีดำ หล่อๆดุดันคันนี้ก็จะเป็น Fortuner สองจุดสี่ Legender นะครับผมตัวนี้นี่ครับ แต่งหล่อครับผมเตรียมส่งมอบ เอฟ ซี จากจังหวัดเลยพรุ่งนี้เช้านะครับนี่ครับ ก็เตรียมสไลด์ไปส่งเลย นี่ คันนี้ก็แต่งจัดหนักจัดเต็มครับผมคอนเซปต์ก็คือดำทั้งคันนะครับผมคันนี้ เป็นไง หล่อๆดูแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ ว่าเรามีการแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับผม ครับด้านหน้าก็จะมีชุดแต่ง GR Sport นะครับ ก็จะมีชุดกรอบไฟตัดหมอก GR ครับคันนี้เป็นเขี้ยวดำแบบนี้เลยนะครับ ช่องลมด้านหน้าแล้วก็ลิ้นหน้าก็ อัปเกรดเป็นของ GR Sport ให้ทั้งหมดเลยนะฮะนี่ครับ ด้านบนก็เพิ่มตัวอักษรสีดำเงาที่ฝากระโปรงหน้ารถแบบนี้นะฮะ นี่ แต่งจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ครับหล่อๆเลยนะฮะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าก้างปลาแบบนี้มาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ สอง จุด พร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ได้เป็นแบบวิ่งเลยนะครับผมสำหรับรุ่น Legender เนาะ ครับ แล้วก็ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันด้วย แล้วก็นี่เลยครับโลโก้แก้วพร้อมกับตัวระบบ Safety Sense นะครับ ช่วยเหลือการขับขี่มีมาให้ครบเหมือนกันครับ รุ่นนี้เนาะ นี่ หล่อๆเลยนะครับ ด้านข้างครับผมนี่ครับ ก็อัปเกรดเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ นี่เป็นไงครับ สีดำหล่อๆแบบนี้เลยครับผม นี่ครับพร้อมกับเปลี่ยนยางเป็นยาง Toyo เอส ที สาม ครับผม นี่ครับก็เป็นยางที่ยอดฮิตยอดนิยมของเราเลยนะฮะ Toyo เอส ที สาม เปลี่ยนตัวครอบดิสเบรกสีแดงแบบนี้ไปให้ด้วยครับผมทำให้ตัวรถมีความสวยแล้วก็ความโดดเด่นมากขึ้นนะครับ นี่เลย ครับส่วนด้านฟิล์มก็เลือกเป็นติดฟิล์ม Hi-Kool เซรามิกเช่นเคยนะฮะนี่ครับ ติดตั้งกันสาดของศูนย์ให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ติดตั้งกรอบรองมือจับกันรอย Kevlar นะครับ จัดเต็มให้แบบนี้เลยนะฮะ คันนี้ก็เดิมๆของตัวตัว Legender เนาะมือจับเนี่ยจะเป็นสีเงินโครเมียมนะครับผมอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ อยากให้มันดำทั้งคันเลยครับก็เรียกว่าตามโจทย์ลูกค้าเลย ให้มันดำทั้งคันก็เลือกเปลี่ยนคิ้ว ตัวนี้ไปด้วยนะครับผมเดิมๆของตัว Legender เนี่ยเรียกว่าจะเป็นสีเงินโครเมียมเนาะ เราก็นำของตัว G ครับผมที่เป็นสีดำแบบนี้มาใส่ให้ลูกค้านะฮะครับ ก็จะออกมาดำๆแบบนี้เลยนะครับ ดุทั้งคันนะครับคันนี้ เนี่ย ล้อแม็กสวยมากเลยนะครับ นี่ มาที่ด้านหลังก็ต่อผมด้านหลังก็ หล่อไม่แพ้กันนะครับผมก็จะมีนี่เลยครับ อ่าโลโก้แก้วครับผม แล้วก็ตัว diffuser หลังที่เป็นสไตล์ของ GR Sport นะครับ อันนี้ก็อัปเกรดเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปเนาะ นี่ครับไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้มาให้มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบวิ่งด้านหน้าด้านหลังเนาะ ครับ คันนี้ไม่ได้ใส่ตัวโลโก้ GR ไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าอ่าเรียกว่า เป็นตัวขับสี่อยู่แล้วเนาะจะได้เป็นตัว Sigma โฟร์ โลโก้แบบนี้มาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อตัวขับสี่ เกือบทุกคนเนาะจะไม่ชอบแกะตัว Sigma โฟร์ ออกนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ ห้า จุดนะครับผม แล้วก็คันนี้ก็จะได้เป็นชุดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้มาให้จากโรงงานเลยนะฮะ นี่ เป็นไงครับหล่อๆครับผมคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะมีชุดถาดท้ายวางของแบบนี้มาให้ด้วยครับ อันนี้ผมแถมให้ลูกค้าทุกคันนะครับผม นี่เลยครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถเตะ kick sensor ได้ด้วยนะฮะ สามารถเปิดได้ สี่ แบบ สี่ วิธีเลยเนาะสำหรับชุดฝาท้ายไฟฟ้าที่มาจากโรงงานในรุ่น Legender นะฮะ เดี๋ยวผมพาชมภายในห้องโดยสารนิดนึงนะฮะ นี่ครับสำหรับรุ่น Legender เนาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงครับผม two-tone แบบนี้มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะฮะนี่ พวงมาลัยทรงสปอร์ตพร้อมกับตัว Paddle Shift เนาะหน้าจอเครื่องเสียง เก้า นิ้วครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้สบายๆเลยนะฮะ นี่ Air Auto แยกสองฝั่งอิสระซ้ายขวานะครับ มีเรียกว่าตัวปรับระบบขับสี่แบบนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะ นี่ภายในห้องตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จไร้สายครับผมสำหรับมือถือที่รองรับการชาร์จไร้สายก็สามารถนำมาวางได้เลยนะครับผมก็จะมีระบบก็จะชาร์จ มือถือให้เราเลยนะฮะ นี่หัวเกียร์ก็ดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบนี้มาให้ด้วยครับผม Eco Power นะครับนี่จัดเต็มมาให้เลย ครับ scuff plate ก็มีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่น Legender เนาะ เนี่ยภายในห้องโดยสารครับผมนี่หลังคาเพดานของของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ไฟในห้องโดยสารข้างหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับตัวสำหรับรุ่น Legender เนาะ แล้วก็มีตัว เลตัวเรดาร์นะครับผมช่วยเหลือเรียกว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับก็มีมาให้เช่นกันนะครับ กระจกตัดแสงออโต้เอยนะครับ นี่ ออปชันเขาก็เรียกว่า เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่น Legender เนาะ ครับ โอเคครับผมก็พามาชมประมาณนี้กันก่อนนะครับสำหรับรุ่น Legender เนาะ นี่ก็แต่งหล่อๆดุดันแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถทักแชทครับผมมาสอบถามโปรโมชั่นกับเซลล์นัทได้นะครับผม วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ